บัดนี้วันที่ 31 มีนาคม พุทธศักราช 2568 เป็นวันที่ 87 ที่ข้าพเจ้านายสุวรรณ จีรมกร ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ
บทที่ 1 บทสวดชุมนุม
เทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่ 2 บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. บทที่ 3 บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi.
บทที่ 4 บทสวดนมัสการสิท
ธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ 5 บทสวดไตรคมนปถะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่ 6 บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวาเจนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวาเจนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวาเจนะโสติเมโหตุสัพพทา บทที่ 7 พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่ 8 ธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติ บทที่ 9 สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิหาตาปุริสปุคาลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ
บทที่ 10 รัตนสูตร
ยานีทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวอันตริเคสเปวภูตาสุมนาภวันตุอโทปิสากจสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมธาสัพเพเมตังกโรธมานุสิยาปชายทิวาจรโตจะหารันติเยภริงตัสมาหิเนระกถาอปมตายังกินจีวิตังอิทยาอิทวาหุรังวาสักเคสุวายังรัตนังปานีตังนโนสมังอาทิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขยังวิราคังอามตังปณีตังยถาคชาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิทัมปิ ธัมเมรัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ยัมพุทธเสโทปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนวนวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ เยปุคคลาอาตาสตังปัสสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขาตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิ มหาปลานิทัมปิ สังเครัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยสุปายุตามนัสสาทัพเหนนิกามิโนโคตามนัสสาสห ม โคตามสาสนัมหิเตปฏิปตาอามตังวิไคหารธามุทานิพุติงปุญจมานาอิทัมปิสังเครัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุยทินตะขีโรปทวิงสิโตสิยาจตุพิวาเตภิอสัมปกัมปิโยตถุปมังสัพปุริสังวัฏามิ โยอริยสัจจานิอเวจปัสสติธัมปิสังเครัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีรปัญเยนะสุเตสิตานิ กินจาปิเตโหนติภุสัปปามตานเตภวังอัตถมมาทิยันติธัมปิสังเครัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุสหวสาทัสสะนะสัมปทายตยสัสสุธรรมาชหิตาภวันติสักกายทิฏฐิวิจิกิจจิตัญจะสีรปตังวาปียะทัตถิกินจิจตุหปาเยหิจวิปมุตโต ชจาพิธานานิ อาภโภกาตุง อิทัมปิสังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ กิญจาปิโสกัมมัง กโรติปาปกังกายเยนะวาจายุทาเจตสาวา อาภโภโสตาสาปฏิ ชาทายะอภัพพตาทิตาปทัสสาวุตาอิทัมปิสังเฆรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหนตุ วนาปะคุมเพยถาภูสีตาเคกิมหานามาเสปธรรมสมิงกิมเหตถูปมังธรรมวรังอเทสยินิพพานคามิงปรมังหิตายะอิทัมปิพุทเทรัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหนตุ วโรวรัญญูวรโทวราหโรอนุตตโรธัมมวรังอเทสยิอิทัมปิพุทเทรัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหนตุขีนังปุรณังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตตจิตตายติเกภวสมิงเสขีนพีชาอวิรุณทิชันธานิพพันติทีรายถายัมปทีโปอิทัมปีสังเค รัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหนตุยานีทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวอันตลิเค ตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังพุทธังนามัสสามสุวัตติโหนตุ ยานีทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวอันตลิเคตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังธัมมังนามัสสามสุวัตติโหนตุยานีทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวอันตลิเคตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังสังฆังนามัสสามสุวัตติโหนตุ อาตานาติย บทที่11อาตานาติยปริต สัพพโรควินิมุตโตสัพพสันตาปวัชชิโตสัพพเวรมติกันโตนิพุตโตจตุวังภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอ ธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
บทที่ 12 อาทิต
ตปริยายสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาขยายังวิหารติขยาสีเสสติงภิกขุสหัสเสนตัตละโคภควาภิกขุอามันเตสิสัพพังภิกขเวอทิตังกินจะภิกขเวสัพพังอทิตังจักขุงภิกขเวอทิตังรูปาอทิตาจักขุวิญญาณังอทิตังจักขุสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิตังจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุกามสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิโสตังอาทิตังสัทธาอาทิตาโสตวิญญาณังอาทิตังโสตสัมผัสโสอาทิตโตยามิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอาทิตัง ชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเกหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิคานังอาทิตังคันธาอาทิตาคานวิญญาณัง อาทิตังคานสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิตังคานสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวเทตังสุขังวาทุขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะคินาโทสักขินาโทหักขินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโหมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิชิวหาอาทิตาลสาอาทิตาชิวหาวิญญาณังอาทิตังชิวหาสัมผัสโสอาทิตโตยามิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิกายโยอาทิตโตโพธพาอาทิตากายวิญญาณังอาทิตังกายสัมผัสโสอาทิตโตยามิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุกามสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิมโนอาทิตโตธัมมาอาทิตามโนวิญญาณังอาทิตังมโนสัมผัสโสอาทิตโตยามิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตัง ราคะขีนาโทสักขีนาโมหขีนาทิตังชัจยาชรามเรนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวทามิเอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกจักขุสมิงปีนิพพินติรูเปสุปีนิพพินติจักขุวิญญาเนปีนิพพินติจักขุสัมผัสเสปีนิพพินติยามิทางจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทตังสุขังวาสุขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิ ตัสมิงปีนิพพินติ
โสตัสมิงปิ
นิพพินติสัทเทสุปีนิพพินติโสตวิญญาเนปีนิพพินติโสตสัมผัสเสปีนิพพินติยามิทางโสตสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทตังสุขังวาสุขังวาทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิพพินติคานาสมิงปีนิพพินติคันเทสุปีนิพพินติ
ฆานวิญญาเนปิ
นิพพินติคานสัมผัสเสปีนิพพินติยามิทางคานสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทตังสุขังวาสุขังวาทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิพพินติชิวหายปีนิพพินติรเสสุปีนิพพินติ
ชิวหาวิญญาเน
ปีนิพพินติชิวหาสัมผัสเสปีนิพพินติ ยามิทางชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติ เวทตังสุขังวาสุขังวาทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิพพินติกายสมิงปีนิพพินติโพธเพสุ
ปีนิพพินติกายวิญญาเนปีนิพพิน
ติกายสัมผัสเสปีนิพพินติยามิทางกายสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทตังสุขังวาสุขังวาทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิพพินติ มาสมิงปีนิพ
พินติธัมเมสุปีนิพพินติมโนวิญญาเนปีนิพพิน
ติมโนสัมผัสเสปีนิพพินติยามิทางมโนสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทตังสุขังวาสุขังวาทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิพพินตินิพพินทัง
วิรสติวิราคาวิมุตติ
วิมุตตมิงวิมุตตมีติญาณังโหติขีนาชาติวุสตังปมัจจยังกตังกรณียังนาปรังอิตตายาติปชานาติติธรรมโวจะภควาอัตตมนา
อัตตมนาเตภิ
ขูภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปนเวยากรสมิงพัญญมาเนตัสสะภิกขุสหัสสะอนุปาทายาอาสะ เวหิจิตตานิ จิตตานิวิมุตจิงสูติ บทที่13อนันตลักขณสุตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาภาราณสิยังวิหารติอิสิปตเนมิกทาเยตระโขภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิรูปังภิกขเวนตารูปัญจะอิทังภิกขเวอัตตาภวิสสะนยิทังรูปาอาพาทายาสังวัตเตยรเพตจรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสีติสมาจโคภิกขเวรูปังอนัตตาสมารูปังอาพาทายาสังวัตตินจลาปติ รูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสีติ เวทนาอนัตตาเวทนาจะอิทังภิกขเวอัตตาภวิสสะนยิทัง
Vedanā ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca vedanāya, evaṃ me vedanā hotu, evaṃ me vedanā mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave vedanā anattā, tasmā vedanā ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati vedanāya, evaṃ me vedanā hotu, evaṃ me vedanā mā ahosīti. Saññā anattā, saññā ca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa, nayidaṃ saññā ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca saññāya, evaṃ me saññā hotu, evaṃ me saññā mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave saññā anattā, tasmā saññā ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati saññāya, evaṃ me saññā hotu, evaṃ me saññā mā ahosīti. Saṅkhārā anattā, saṅkhārā ca hidaṃ bhikkhave attā abhavissaṃsu, nayidaṃ saṅkhārā ābādhāya saṃvatteyyuṃ, labbhetha ca saṅkhāresu, evaṃ me saṅkhārā hontu, evaṃ me saṅkhārā mā ahesunti. Yasmā ca kho bhikkhave saṅkhārā anattā, tasmā saṅkhārā ābādhāya saṃvattanti, na ca labbhati saṅkhāresu, evaṃ me saṅkhārā hontu, evaṃ me saṅkhārā mā ahesunti. Viññāṇaṃ anattā, viññāṇañca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa, nayidaṃ viññāṇaṃ ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca viññāṇe, evaṃ me viññāṇaṃ hotu, evaṃ me viññāṇaṃ mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave viññāṇaṃ anattā, tasmā viññāṇaṃ ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha saṃvatteyya, labbhetha ca viññāṇe, evaṃ me viññāṇaṃ hotu, evaṃ me viññāṇaṃ mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave viññāṇaṃ anattā, tasmā viññāṇaṃ ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati viññāṇe, evaṃ me viññāṇaṃ hotu, evaṃ me viññāṇaṃ mā ahosīti. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave rūpaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti? Niccaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave vedanā niccā vā aniccā vāti? Aniccā bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave Saññā aniccā vā aniccā vāti. Aniccā bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Sukhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ etaṃ mama esohamasmi eso me attāti. No hetaṃ bhante. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave saṅkhārā niccā vā aniccā vāti. Aniccā bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Sukhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ etaṃ mama esohamasmi eso me attāti. No hetaṃ bhante. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave viññāṇaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti. Niccaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ vāti. Sukhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ etaṃ mama esohamasmi eso me attāti. No hetaṃ bhante. Tasmātiha bhikkhave yaṅkiñci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yandūre santike vā sabbaṃ viññāṇaṃ netaṃ mama nesohamasmi meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yā kāci vedanā atītānāgatapaccuppanna ajjhattā vā bahiddhā vā oḷārikā vā sukhumā vā hīnā vā paṇītā vā ye dūre santike vā sabbā vedanā netaṃ mama nesohamasmi meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yā kāci saññā atītānāgatapaccuppanna ajjhattā vā bahiddhā vā oḷārikā vā sukhumā vā hīnā vā paṇītā vā yā dūre santike vā sabbā saññā netaṃ mama nesohamasmi meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Ye keci saṅkhārā atītānāgatapaccuppannā ajjhattā vā bahiddhā vā oḷārikā vā sukhumā vā hīnā vā paṇītā vā ye dūre santike vā sabbe saṅkhārā netaṃ mama nesohamasmi meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yaṅkiñci viññāṇaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yandūre santike vā sabbaṃ viññāṇaṃ Viññāṇaṃ netaṃ mama nesohamasmi na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Evaṃ passaṃ bhikkhave sutavā ariyasāvako rūpasmiṃpi nibbindati, vedanāyapi nibbindati, saññāyapi nibbindati, saṅkhāresupi nibbindati, viññāṇasmiṃpi nibbindati, nibbindaṃ virajjati, virāgā vimuccati, vimuttasmiṃ vimuttamiti ñāṇaṃ hoti. Khīṇā jāti, vusitaṃ brahmacariyaṃ, kataṃ karaṇīyaṃ, nāparaṃ itthattāyāti pajānātīti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne pañcavaggiyānaṃ bhikkhūnaṃ anupādāya āsavehi cittāni vimucciṃsūti.